ไปนะครับท่านผู้ชมให้ความสนใจอย่างยิ่งนะครับให้ความสนใจอย่างยิ่งแต่พี่น้องที่ยังไม่ได้ชมนะครับอยากจะรู้ว่าสวยงามเพียงไหนนะครับให้มายืนตรงนี้อย่างต้นนี้แล้วนะครับทุกๆปีประเพณีแห่เทียนพรรษาก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับมีความเป็นปกติเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเทียนแต่ละปีก็จะต้องถูกรื้อทิ้งไปเลยนะครับมาดูต้นเทียนต้นนี้หมด ไม่ได้ดูอะไรนะครับเขาบอกว่าดวงจะหลุดสลายดวงจะมีความปรากฏดวงก็เหลือ ลอยความสวยงามนะครับ มันสื่อให้เห็น
สวัสดีครับ อ่าจะพาน้องโก๊ะกับพี่แอมนะครับไปดูขบวนแห่เทียนกันนะครับ เราจอดรถกันหลัง ที่ว่าการจังหวัดนะครับกำลังจะเดินเข้าสู่ ถนนหน้าลานย่าโมกันนะครับ โอ้ใช้รถไถลากนะครับคันนี้ครับ เราจะดูไหนก่อนน้องโก้น้องโก้อยากดูรถไถสนใจรถไถอะ ติดกระจกนาซาด้วยเห็นไหมนี่ กระจกนาซาไหน อ๋อมีตุ๊กตามิชลินด้วย โอ้สองตัวเลย
มีช้าง
มาดูเทียนแต่มาเจอรถไถ เป็นลายไทย อ๋อเขาใช้ตะปูเหมือนที่เขายึดกระทงอะหนู อ่าหมุดกระทงหมุดหมุดกระทง มาดูกันต่อครับเพื่อนๆครับ ขบวนนี้มีพญานาคเต็มเลยน้องโก้ เห็นพญานาคไหม
อยู่ในปากพญานาค
ตรงไหนครับ เขาเคี่ยวพญานาคไงสีขาว
ไม่ใช่
ลิ้น ลิ้นพญานาคครับ นี่ดูเหมือนจะเป็น นางฟ้าในเรื่อง พระมหาชนกนะเพื่อนๆไม่ใช่มิขลาครับ
ว่าแม่ขลา
ครับผม
เหมือน เหมือนเขายังอุ้มไอ้นั้นอยู่ อุ้ม อุ้มพระอภัยมณี
อุ้มพระอภัยมณีไม่ใช่ครับพระมหาชนกหรือเปล่า แสดงว่ารู้จักเรื่องเดียวใช่ไหมเนี่ยรู้จักแต่พระอภัยมณีใช่ไหม
นี่หนูชอบลำนี้
ไปดูกันต่อครับ
เองจะนกกระดาษแล้วปันเหรอ ปันเหรอ
ฟันหล่อเหมือนใคร
มันก็ไงยิ้ม
ยิ้มก่อนยิ้มก่อน <laughs> ฟันหล่อเหมือนกันเลยไหนไปดูหน่อยครับ
นู่นคุณนุ่นเขาฟันเหรอ
โอ้โห ฟันหล่อเหมือนน้องโก้เลยอะครับ ตรงนี้มีเต่าด้วยครับน้องโก้ดู โอ้ยยังสวยเลยครับ เต่าอะไรเอ่ย เต่าลายไทย
เฮ้ยมีอะไรในปากเต่าเรียกโชค
โอ้ ออกแบบได้สวยงามมากเลยครับ
ทอง
น่าจะคาบทอง ใช่ ทองเหมือนในหนังจีนนะใช่ไหมพี่แอม
ครับเรียนเชิญที่อัฒจันทร์จับจองที่นั่งได้เลยนะครับ ในตอนนี้นะครับ
แสงเทียนที่ท่านเห็นเป็นแสงเทียนแห่งศรัทธา จังหวัดท่านสยามสิริมงคลท่านในทัพภาคที่สองท่านพลโทสวราชแสงพลและ
The parade consists of marching band from Suranari Vitaya School, person holding the royal trophy wearing the white.
กลุ่มสตรีอำเภอเมืองนะคะที่สวมใส่ชุดผ้าไทยสีม่วงนะคะแล้วก็อัญเชิญธง
มาแล้วพี่แอมมาแล้วครับ ว้า ว ขบวนแห่ที่เรารอคอยการมาแล้วครับ
ตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์นะคะ จากวัดใหม่สระประทุมอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมานะคะ
เป็นไงพี่แอมสวยไหมครับ
ส่วนของ
สวยมาก
สวยมาก
เทียนพรรษานี้นะคะรังสรรค์ด้วยความ
ดอกบัวสีขาวตัดกับสีเทียนเป็นไงพี่แอม
ซึ่งเป็น
สวย
แรงศรัทธานะคะใน
ดูดีมากเลยเนาะ
ได้ยินเสียงเครื่องแล้วอ่ะ
ศิลป์นะคะในการที่
น้องโก้ได้ยินเสียงเครื่องยนต์แล้วครับ จากที่สงสัยว่าขับเคลื่อนได้ยังไง ข้างในก็มีเครื่องยนต์นะน้องโก้นะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่น้องชาวอำเภอพิมายครับ
ว้าว สวยไหมเด็กๆสวยมากเลยเนาะ
สวยมาก โกบอกเขาให้ตบมือโกจะคิด
น้องโก้ไม่กินนะครับตบมืออย่างเดียวนะ
我们所看到的这些蜡烛，它们可追溯到素可泰
วิจิตรบรรจงมากเลยครับ
为佛教徒长期点灯供佛，布施光明。
หัวพญานาคจะหลุดไหม
蜡烛的游行也是佛教守夏节期间持续进行的一项活动，目的是供奉佛陀，传承铸蜡的智慧。而我们现在看到的蜡烛车，凝聚着当地工匠精湛的
สวยมาก
เทศบาลนครนครราชสีมาค่ะ
共同组成。队列中的泰式彩灯这一挂饰墙之上，展现了传承自泰国先祖智慧的文化。于是，科勒职业技术学院将这。
คงเพลงคงเพลง
นะคะรถเทียนพรรษาจากวัดสระเพลงอำเภอพิมายนะคะได้เคลื่อนเข้าสู่บริเวณด้านหน้า
เป็นไงพี่แอม ขบวนนี้สวยไหมครับ
อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีขอเสียงปรบมือ
สวยดูยักษ์สีตายแบบ
มีม้าเป็น
ค่ะ
ฮะ
ราชรถนะ
Led by Sapring Temple in Phimai District.
เสียวมันหัก
สำหรับริ้วขบวนนะคะของวัดเพลงนะคะเราได้
ข้างหลังไม่ตัวอะไรลูก
สิงหรือเปล่า
สร้างพุทธประวัติขององค์สมเด็จ
เป็นสัตว์ในวรรณคดี
พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะสู่สายตาประชาชนนะคะซึ่งริ้วขบวนนี้นะคะของทีมส่งศิลป์เมื่อ
สัตว์ในวรรณคดี
ในส่วนของการรังสรรค์เทียนพรรษานะค ของทีมเคยชินได้หยิบยกเรื่องราวนะคะทั้งหมดสามตอนนะคะในเรื่องราวของพุทธประวัตินะคะที่มานะคะจากอำเภอเมืองกันบ้าง
อันนี้เป็นรถกระบะนะครับ
นะคะวัดหนองบัวรองอำเภอเมืองนครราชสีมาค่ะ
มีเพชรระยิบระยับ
ต้องบอกว่านะคะ
ประดับประดาไปด้วยเพชร
ก่อนนี้นะคะวัดหนองบัวรองนะคะเราได้รังนี้นะคะวัดในหรือว่าวัดศรีพุทธารามนะคะอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาชื่อเดิมนะคะว่าวัดกลางนะคะตั้งอยู่ใจกลางหมู่บ้านต่อมาได้เปลี่ยนชื่อนะคะเป็นวัดศรีพุทธารามนะคะเคยได้รับพระราชทานวิสุทธางสีมานะคะเมื่อวันที่
ระยิบระยับเลยใช่ไหมพี่แอม
สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยเก้า ถือเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะหากจะพูดถึงเทียนพรรษาของวัดในนะคะก็ในปีนี้
ได้ยินเสียงอะไรไหมน้องโกะ
ของไทยเกี่ยวข้องกับ
รถไถ
ชัยมงคลคาถานะคะหรือ
ได้ยินไหม น้องโกะได้ยินเสียงรถไถอู้
และ
มาแล้ว
กับศิลปะของไทยโดยด้านหน้านะคะเป็นทรงพญาครุฑ
ดูทำหน้า
มีพระช้างสองขา
ไหนรถไถมาทำหน้า
ที่เป็นสัตว์หิมพานต์ด้านข้างเป็นกินรีพญานาคนะคะทั้งสองด้าน
ดีใจ มาแล้วครับรถไถมาแล้วน้องโกะ
รวมถึงสัตว์ต่างๆในป่าหิมพานต์ด้วยนะคะยังมีการนำเสนอเรื่องราวของชัยมงคลคาถา
รถไถก็ ตกแต่งไปด้วยผ้าผูกสวยๆนะพี่แอม
บทพาหุงนะคะในด้านขวานำ
สีชมพู
สีชมพูขาว
เสนอนะคะเรื่องราวของการ
มีตุ๊กตามิชลินแล้วก็มีกระจกนาซาด้วย
เอาชนะนะคะการแกล้งใส่ร้ายกล่าวโทษนะคะ
เราจะดูไหนดีอะพี่แอมดูรถไถดูเทียน
มีเรื่องราวทาง
เทียนดีกว่า
ดูทั้งสองอย่างเลยเนาะ
อีกมากมายนะคะ
นี่ เป็นคันเล็กที่
และ
สวยงามแล้วก็
รถคันที่สองนะคะก็มาในนามของวัดในอำเภอโชคชัยเช่นกัน
แกะสลักได้คมกริบเลยนะครับข้างหลังเป็นตัวหงส์นะพี่แอม
到的这支队伍叫做古生物学
ไดโนเสาร์กับก็อดซิลล่า
光。
ก็จิน้องก็จิ
这支队伍的烛光呈现的起源自科勒高原，
น้องก็จิ ก็จิไม่หันมาเลยก็จิ
来自先祖世界的生命。
ดูไดโนเสาร์ดื้อจังเลย
队伍由科勒皇家大学地质园区民族组、
ไดโนเสาร์ดื้อ
科勒地质
ไดโนเสาร์ดื้อจังเลย
规划部研究所以及手下蜡烛车共。
อ๋อ พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินนะพี่แอมใช่ไหม
ซึ่งริ้วขบวนนี้นะคะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวโลกโคราชจะขาดท่านนี้ไม่ได้เลยค่ะขอเสียงปรบมือให้กับท่านสุวัสดิ์
มีไดโนเสาร์อยู่บนรถด้วยครับ
ลิปตพัลลภค่ะ ท่านผู้ซึ่งเป็นการนำนะคะของโคราชพัทยาให้กับพื้นที่ในจังหวัดนครราชสีมา
จะสื่อว่าเราเอาเทียนมาทำเป็นไดโนเสาร์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
จนกลายเป็นดินแดนแห่ง
อ่านี่
มรดกโลกสามมรดกด้วยกันนะคะที่เป็นศักยภาพนะคะของพื้นที่จังหวัดน
ไดโนเสาร์สีเหลือง
พี่น้องครับต้อนรับขบวนแสงเทียนแห่งอารยธรรม
Procession three, Civilized Candlelight, presenting the light of ethnic groups, the people of many races, cultures, languages
ทีวีแมน ทีวีรุ่นนี้สงสัยจะเป็นทีวีขาวดำนะน้องโก สิบสี่นิ้วเองอะครับ
เจลินถือผ้าคลุมหายไปไหน
นารุโตะ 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 ไปแล้วขบวนนี้น่าจะเป็นเรือสุวรรณหงส์นะพี่แอม
นครราชสีมานะคะ
โอ้ปรบมือใหญ่เลย
วันนี้เอาความสนุกสนานปิดท้ายริ้วขบวนที่ห้าของเรานะคะ
ว้าว
ซึ่งในลำดับต่อไปนะคะ เราก็จะได้
อะไรลูก
ลำเลียงนะคะ
มีอะไรนะ
รถเทียนพรรษาจากรถเทียนต่างๆนะคะ เข้าสู่บริเวณด้านหน้า
อ๋อมีช้างด้วย
ของลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี เพื่อที่จะให้คณะกรรมการได้ชมผลงานอย่างใกล้ชิดนะคะของ
ตอนนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมครับกำลังจองที่นั่งดูโขนกันอยู่นะครับ
เทศบาลและก็โรงเรียนนะครับ เมืองโคราชของเราเป็นเมืองนอกจากศิลปวัฒนธรรมนะครับมีความเข้มแข็งยังมีเรื่องของดนตรีนะครับที่มีความโดดเด่น
นั่งประชิดด้านหน้าเลยนะ
บ้า
ขอเสียงตบมือดังๆให้กับวิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมาครับ นะครับพระมหาต่อนะครับ รอนะครับที่จะ